สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนเขียวส่องจันท์แท้ประดับด้วยเขียวส่องจันท์แท้หนึ่งเม็ดและเพชรเกสรรวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัตตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค น้ำหนักรวม เจ็ดจุดห้าสี่ กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม ราคา สามหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนเขียวส่องจันท์เป็นแหวนงานนอกสวยๆครับ เขียวส่องจันท์เม็ดนี้สังเกตเนื้อนะครับเนื้อสวยมากครับเนื้อใสเนื้อเหมือนแก้วครับ และสีสันสวยงามด้วยครับเป็นสีเขียวที่กำลังสวยไม่มืดและก็ไม่อ่อนเกินไปจะเป็นสีเขียวก้านมะลินะครับการเจียในเป็นทรงโอวัลครับ ตัวเรือนนะครับเป็นแหวนสวยๆประดับด้วยเพชรเต็มหน้าแหวนครับและไหล่แหวนสวยงามดีหมดครับ แหวนวงนี้ตัวเรือนเป็นไวท์โกนะครับเป็นแหวนงานนอกสวยๆครับ มากับไซส์แหวน ห้าสิบสาม สามารถเพิ่มหรือลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับ ก้นแหวนก้นพลอยสวยงามดีหมดครับ วงนี้ผ่านการเซอร์แลบปากเปล่ามาแล้วนะครับว่าเป็นเขียวส่องจันท์แท้เผาเก่าครับสามารถออกใบเซอร์เพิ่มเติมได้นะครับใบเล็กห้าร้อยบาทใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มครับ ด้านในแหวนมีการตอกตาไว้ว่าเจ็ดห้าศูนย์คือทองคำนะครับ สิบแปด เค ครับ ให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดในสิบนะครับ เดี๋ยววัดขนาดหน้าแหวนให้ชมครับ พลอยเม็ดใหญ่นะครับเม็ดนี้ประมาณสี่กะรัตบวกลบเล็กน้อยครับ สังเกตหน้าพลอยว่าเม็ดใหญ่นะครับ สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับช่างแจ้งมาเท่าไหร่จ่ายจริงเท่านั้นครับประเมินราคาทำตามจริงนะครับกรณีลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้งานเพชรแท้เพชรธรรมชาติและงานตัวเรือนทองคำครับ พี่ๆใช้งานเบื่อแล้วใส่เบื่อแล้วนะครับขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับเพชรและพลอยอยู่ครบสินค้าไม่แตกสลายไม่บิดเบี้ยวมากเกินไปรับคืนหมดครับ เหลือค่าแป้งค่าเครื่องสำอางไม่มีปัญหาครับวงนี้มัดจำติดจองนานได้ครับขอมัดจำไปแค่ หกพัน บาทนะครับจ่ายครบเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับสามารถนัดรับไปที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะเสาร์หรืออาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ชอบ white gold ชุบ yellow gold ได้แจ้งเข้ามาได้นะครับหากสนใจนะครับแหวนเขียวส่องจันท์วงนี้สวยๆติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ตอนนั้นล่วงหน้านะครับ วันที่สี่ที่ห้ากรกฎาคมนี้ร้านหยุดนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ